นะนะครับก็มีพี่คนนี้ก็ถามมานะว่ารถสี่ร้อยม้า สี่ถึงห้าร้อย ม้านะครับออกตัวมันจะเต้นไหมอะไรสำหรับรถที่ทำมาเยอะๆนะโมมาเยอะๆหรือว่าไล่ข้างหรืออะไรก็ตามแต่นะครับอาจจะมีตัวนี้เข้าไปช่วยนะครับ A-arm นะครับตัวนี้ไม่เต้นยังไงก็ไม่เต้นแน่นอนมีอีก step นึงที่ไม่ต้องใส่ A-arm นะครับตัวรัดแหนบอันนี้ก็ไม่เต้นนะครับแต่ตัวนี้มันจะ
Set up by N R S Shop.
นะครับก็สำหรับ มีพี่คนนี้ก็ถามมานะว่ารถสี่ร้อยม้า สี่ถึงห้าร้อย ม้านะครับออกตัวมันจะเต้นไหมอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตอบนะครับสำหรับรถที่ทำมาเยอะๆนะโมมาเยอะๆหรือว่าไล่ข้างหรืออะไรก็ตามแต่นะครับที่ทำเยอะๆหรืออาจจะ remap เฉยๆอย่างเงี้ยนะครับก็มันออกตัวเต้นไหมมันออกตัวเต้นนะครับ นะก็อาจจะมีตัวนี้เข้าไปช่วยนะครับซึ่งเป็นตัว A-arm นะครับตัวนี้มันจะทำให้ไม่เต้นยังไงก็ไม่เต้นแน่นอนนะครับ หรือสำหรับที่เขาบอกว่า สี่ถึงห้าร้อย ม้า ก็แนะนำเป็น step สองไปเลยนะครับก็จะมีตัวชุดย้ายตำแหน่งโช้คแล้วก็ A-arm นะครับแล้วก็ตัว Anti Roll Bar นะครับอยู่แน่นอนนะครับสำหรับ รถทำมาเยอะๆนะ
แต่อย่างในคลิปนี่คือมันเป็นรถสเต็ปทำมาเพื่อเป็นสเต็ปใช้งานขับชิวๆใช่ไหม
ใช้งานต้องการ feeling นะครับอาอาจจะมีก็เป็นรถใช้งานนะครับแต่ว่าไม่ได้แบบเป็นออกตัวแต่ถ้าออกตัวแรงๆจอดออกอะไรเงี้ยมันเต้นแน่นอน
คือเราทำตามโจทย์ของลูกค้าแหละหลักๆแล้วก็เซตให้มันดีที่สุด
นะครับ ใช่ครับ แล้วก็ ใช่แล้วก็งบประมาณด้วยนะครับอ่าก็มีอีก
ตามความต้องการ
step หนึ่งนะครับที่เป็นแบบ ที่ไม่ต้องใส่ A-arm นะครับก็จะเป็นตัวรัดแหนบอันนี้ก็ไม่เต้นนะครับแต่ตัวนี้มันจะ มันจะแข็งนิดนึง อ่างานทางร้านจะเป็น ซี เอ็น ซี นะครับนี่ดู เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวน้ำหอม
อย่า ตัดตัดตัด
อยากได้แบบไหน มาคุยกันดีกว่านะครับคุยกันดีกว่าว่าอยากได้ step แบบไหนมีรถให้ลองนะครับอยู่ที่โจทย์ลูกค้านะครับว่าต้องการแบบไหนนะ
แล้วสเต็ปสองเนี่ยเท่าไหร่
step สองจบอยู่หมื่นกลางๆครับ
กลางคือออกจอดจอดออกได้เลย
ใช่ จอดออกได้เลยนะครับหล่อด้วยนะ
สี่ร้อยม้าห้าร้อยม้าเอาอยู่
เอาอยู่
คือพร้อมแข่งอ่ะสเต็ปนี้คือเป็นรถแข่งมาแล้วใช่ไหม
เออ ใช่พร้อมแข่งพร้อมลงสนามนะครับก็สำหรับคัน ในคลิปนะครับก็จะเป็นช่วงล่างที่เซ็ตเพื่อ feeling นะครับ feeling นุ่มๆนะครับไม่เน้นจอดออกนะเพราะว่ารถพี่เขาก็เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นแรงอะไรนะครับอ่าก็คือรถใช้งานนะครับเป็นรถครอบครัวใช้งานนะครับ feel แฟนนะครับยังไงเมียชอบแน่นอนนะ feeling นี้ สำหรับคันนี้นะอ่านะครับแต่ถ้าอยากได้ step เพิ่มก็อย่างที่บอกนะครับอ่าเข้ามาพูดคุยกันหน้างานได้ สำหรับลำนี้ไม่เน้นบรรทุกเยอะนะครับ แล้วก็เน้น feeling นุ่มนวลขับ ไม่กระแทกนะครับผมก็ประมาณนี้
คันในคลิปนี่แบกได้ประมาณกี่โลครับ
สองร้อยพอ
ไปขนอะไรเยอะแยะ
ใช่ครับ เต็มที่ก็ คนนั่งในหัวเก๋งประมาณนั้น
หลักๆนี่เราพาลูกค้า test เลยก่อนจะส่งมอบ
ต้อง test อ่าหนึ่งเลยที่ลูกค้าจะต้องไป test กับเราคือ ทางคอนกรีต นะครับ แล้วก็ ทาง ลาดยางที่มันมีรอยปะรอยปะรอยต่อถนนอย่างเงี้ยเออนั่นแหละ
รอยปะ พาลูดอย่างเดียว
ปารูดแน่นอน ห้ามขับ ห้ามขับช้าด้วย ขับช้านี่ผมด่า ต้องร้อยขึ้นนะครับ
ต่ำๆต้องประมาณ
<laughs> ความเร็วสูงเนี่ย เอาอยู่แน่นอนนะครับ รถผมเนี่ยแผ่นเดียว จบเลย เตี้ยๆมุดๆ
เอาเลย
เข้าโค้งนี่
เงาเลยฝากลาดเลยแต่ว่าเพื่อนๆสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะครับเดี๋ยวทำคลิปตอบอย่างนี้เรื่อยๆ
ได้นะครับ เดี๋ยว อันไหนที่เรามีเวลาตอบหรือเราตอบได้เราก็จะตอบให้นะครับ อยากรู้อะไรอยากอ่า ก็เรียกว่าอะไรอยากซึ้งกระทั่ง <laughs> มมีเจ้าตัดออกด้วยอันนี้เด้อบ่เอาเด้อ
ใส่ไปเลยแล้วค่อย
นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอันไหนอยากได้แบบไหนสเต็ปแบบไหน อยากรู้อะไรนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไร ไปรอชมกันนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ เอ็น ไอ เอส Shop สวัสดีครับ